ผลส้ม ขนมหวานมงคล มั่งคั่ง โชคดี สมบูรณ์รับตรุษจีน ส้มเป็นหนึ่งในผลไม้มงคลที่ใช้ไหว้ตรุษจีนหมายถึงความมั่งคั่ง โชคดี สมบูรณ์นอกจากใช้ส้มสดแล้ว ขนมที่มีรูปทรงและทำเป็นผลส้มอย่างขนมเปี๊ยะผลส้ม หรือเค้กส้มยังนิยมมาจัดโต๊ะไหว้ได้เช่นกัน ส่วนผสมถั่วกวน ถั่วเขียวซีกแช่น้ำ 2 1/2 ถ้วย เกลือป่น 1/8 ช้อนชา เนยสดเค็ม 30 กรัม น้ำตาลทราย 1/2 ถ้วย นมสด 2/3 ถ้วย ไข่แดงเค็ม 10 12 ฟอง ส่วนผสมแป้ง แป้งเค้ก 200 กรัม น้ำเปล่า 100 กรัม น้ำตาลทราย 150 กรัม เบกกิ้งโซดา 1/2 ช้อนชา ผงฟู 1/4 ช้อนชา นมสด 80 กรัม เนยสดเค็มนิ่ม 30 กรัม สีผสมอาหารสีส้ม 1 ช้อนชา วิธีทำ 1 จุด ต้มน้ำให้เดือด ใส่ถั่วเขียวซีกแช่น้ำ ต้มให้สุกนิ่ม ตักแต่ถั่วขึ้น 2 จุด ใส่ถั่วต้มลงในโถปั่นใส่น้ำตาลทราย เกลือ และนมสด ปั่นให้ละเอียด 3 จุด เทส่วนผสมถั่วลงในกระทะ ตั้งไฟกวนจนแห้ง ใส่เนยสด กวนต่อจนปั้นได้ พักไว้ให้เย็น 4 จุด ทำน้ำเชื่อมโดยต้มน้ำกับน้ำตาลให้ละลาย พักไว้ให้เย็น 5 จุด ผสมแป้งเค้ก ผงฟู และเบกกิ้งโซดาเข้าด้วยกันใส่น้ำเชื่อมที่ทำไว้ 75 กรัม ตามด้วยเนยสดนิ่มนมสด และสีผสมอาหารสีส้ม ผสมให้เข้ากันจนแป้งนุ่ม พักแป้งไว้ 1 ชั่วโมง 6 จุด แบ่งถั่วกวนมาปั้นเป็นลูกกลมๆ แผ่ออก ใส่ไข่แดงเค็ม หุ้มให้มิด พักไว้ 7 จุด นำแป้งที่พักไว้มาแบ่ง แผ่แป้งออกให้เป็นแผ่น ใส่ไส้ถั่วกวนไข่แดงเค็ม หุ้มให้มิด เรียงใส่ถาดอบ 8 จุด ใช้ไม้กดด้านบนเบาๆ ให้เป็นร่องสำหรับติดขั้ว ใช้ไม้จิ้มฟันมัดรวมกันจิ้มลงบนเนื้อแป้งให้เป็นรูเล็กๆ 9 จุด นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียส เวลา 10 นาทีนำขนมออกจากเตา ผสมไข่แดง น้ำเปล่าและสีผสมอาหารสีส้ม คนให้เข้ากันทาให้ทั่วนำเข้าเตาอบต่อ 4 นาที แล้วนำออกมาทาไข่แดงอีกครั้งอบต่ออีก 3 นาทีจนสุก